สวัสดีชาวไลฟ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนมีไลฟ์มีไลฟ์สวัสดีครับทุกคนสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับโทมัสครับกล้องครับครับแล้วอันนี้เราอยู่ในงานยูเดอร์มากเ้มตึ้งทุบตะรางหิวใช่แล้วครับกับโทมัสก้องนั่นเองนะครับผมก็สวัสดีพี่พี่ทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆี่อ่าพี่ๆสื่อด้วยครับผม แล้วก็สวัสดีพี่พี่แฟนๆทุกคนนะครับที่ในงานนี้วัดทองร้องเข้ามาคือทองร้องสองพ่อวันนี้เราเล่นกับยูเดอร์มาเป็นครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะเฮ้ยสนุกมากเลยครับคือรู้สึกว่ากิจกรรมแบบสนุกมากๆเลยครทำเล่นกับพี่พแฟนได้รู้ด้วยแล้วก็แบบที่สำคัญเลยคือได้ลองเทสผลิตแบบจริงๆเลยครับก็ได้เห็นหมดเลยว่ายูเดอร์มานั้นแบบคือแบบใช้ได้ดีมากๆแบบมอเจอร์ไฮเดริติ้งแล้วก็แบบเพิ่มเกราะป้องกันผิวได้จริงๆด้วยครับผมนี้ มมครับผมก็ก็สนุกเหมืกันครับวันนี้ก็ได้เจอพี่ๆทุกคนเยอะมากเลยครับก็ดีใจท,ที่ได้กลับมาเจอทุกคนนะครับเวลาก็ยินด,ดีมากเหมือนกันแบบดีใจท,ที่ได้ร่วมาองานคังยูเดลมาเลยครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวเป็นสิ่งที่พวกพวกเราใช้อยู่แล้วทุกวันใช่ขอบคุณมากครับที่เชิญพวกเรามาวันนี้นะขอบคุณครับแล้วขอบ,บคุณที่สำคัญ,ญเลยคือแบบพี่ๆเปแฟนมาเยอะมากวันนี้แบบเห็นแบบมีชั้นที่สองด้วยขอบคุณมากเลยนะครับโอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับเป็นไลฟ์นะขอบคุณมากเลยนะคำก็ ขอบคุณมากเลยครับพี่แบบมาหาพวกผมกันคุณสามารถได้ผลฟรีนะคะได้ลองตัวไหนแล้วก็ถูกใจจดเลยคือเสร็จแล้วนะสำหรับผมนะครับก็คือของผม,มได้ลองตัวสีแดงครับที่บ <c oughs> แบบกลมด้วยที่พี่ก็ค,คือคือเป็นเนื้อที่แบบสบายนิ่มแล้วก็แบบไม่ได้หนาเกินไปครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสุดเข้มข้นนะรู้สึกว่าแบบอุ้ยบางทาแล้วยังอยู่ตอนที่ยังอยู่อยู่เลยครับผมนี่แบบผิวดีมากๆนายไหนเขาดูผิวหน่อย ถือว่าประมาณนี้ครับเด้งเด้งทําไมเรมดาจะเทสอยู่หน้ากระจกครับจะเป็นส่วนใหญ่เป็นท่านี้มากกว่าแล้วของกล้องไหมไม่กล้องกล้องก็ได้ลองสองสูตรเลยครับก็สูตรสีฟ้าพี่โล้ลองให้กับสูตรสีแดงที่ก้องนัะพี่โทูลายก็่กล้องส่วนตัวก็ชอบสูตรสีแดงเพราะว่ากล้องเป็นคนผิวแบบแพ้งง่ายด้วยแล้วก็เป็นคนผิวแห้งนะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับกล้องเหมือนกัน ก็ปกติสองคนงานเยอะมากจะมีแบบเคล็ดลับป็นการดูแลผิวอะไรอะไรโอ้โหเช่นเราเปนการดูแลผิวนะครับก็คืออย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดก,ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วพี่บอกว่าพอเพียงพอหรือเปล่าครับพักผ่อนเพียงพอครับพักก่อนเพียงพอครับใช่แล้วก็หลังจากอาบน้ก็คือทุกคนเนี่ยต้องทาโลชั่นเหมือนกันเพราะว่าถ้าผิวแห้งเนี่ยตอนเราหลับปุ๊บเราอาจจะแบบฝินเกาตัวเองงนะ่ายก็ต้องเป็นบ่อยมากถ้าขาะเนี้ยตอนหลับเราแบบ,บเกาตัวเองแล้วก็จะแบบเปื้อนออกนิดนึงก็เลยต้องแบบมันทาโลชั่นเป็นประจำ เมื่ออคาิ้ปกติี่โงใช่คว่ารี่เป็น acting ใช่ครับจริงๆอ่ะเป็นพี่โติดต้องว่าเออแล้วว่ายังไงคะพูดมาแบบนี้ก็รู้สึกอะไรก็รู้สึกเออเอาแบบแบบพูดจริงๆเลยแหละครับก็คือให้ภาพอธิบายแล้วกันใช่ครับ ให้ภาพอธิบายแล้วกันนะครับใช่ไอคันน้องก้าวเป็นยังไงว่าภาพเปลี่ยนไปภาพอธิบายยังไงล่ะครับอะพี่โต้ครับอะพี่โต้ครับโอ้โหนี่เลยครับมีให้ภาพเกอธิบายเลยครับว่าน้องก้าวชอบเป็นกับพีมากมากเลยช่วงนี้แบบน้องก้องโอ๊ยไปดูเป็นยังไงมาดูไปดูหนังมาอะไรแบบว่า ้องกองชอบพยายามเลยเมื่อกี้น้องกองชอบแกงพี่อ่ะไม่ไม่พี่เม่อก้โทรบอกเขาบอกว่า้องกองแกงพี่หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ไม่มีไม่มีอะไรพี่โทรจะบอกอะไรอ่ะอ๋อพี่โทรจะบอกว่าลอกองแกงพี่อีกฉีกเป็ยช่วะเอ็มเอ็มกวนเยเลยแต่เมีแต่ออต้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่เป็นแห้เอ็มมีนอกใครขับมาคือ เราไปถ่ายมาแบบทั้งวันเหมือนกันใช่ครับแล้วตอนถ่ายก็แบบมีอุปสรรคเลยครับเพราะว่าเป็นซีนที่ต้องถ่าย o u t ดอ o r แต่ฝนตกก็<ม>ทำให้แบบมัน<อ>ดีเลย์ไปมาแบบสองชั่วโมงสองชัมมงงชมมง่วโมงได้ครับใช่ครับแต่ว่าออกมาด้วยดีแล้วก็มันจะมีย,มยังยังยังไม่บอกเลยว่าแล้วมีซีนกินข้าวอยากจะบอกอร่อยาะแบบกินกินกินจริงมีซีนกินข้าวด้วยเหรออืมกินนี่ไง you know อ๋อห่้ลออกแล้วใช่ให้ยังไงด้วยซื้อหรออันนี้ก็จะสปอยปันอันนี้เฮ้ยพีโทรสปอยปะเนี่ยเปนอะไรพี่พูดไปแล้วก็พูดเด้ก็พูดได้นี่ไปเลยสปอยกินอะไรเนหรอเป็นอาหารที่อร่อยมากคือหลบตูดอ่าอาหารประเภทนี้ครับเป็นแบบนานทีจะกินที่ก่อนจะต้องกินบ่อยมากประเภทนี้อร่อยมากคือแบบในซีนแบบเล่นแบบกินกินกินแฟท กินแบบเยอะมากเลยครับ,บแบบอร่อยมากๆคือแบบเขาถามว่าอุ้ยน้องแบบกินได้น,น้อยหน่อยนะมันจะอิ่มหน่อไ,ไม่โล่งไม่ไมลงเลยบอ<น>ว่าไม่เป็นไรครับอร่อยเขาสิงก็มีสั่งไปด้วยเหมือนกันใช่มีสั่งไว้ต้องสั่งแยกสำหรับของกล้องเองอร่อย,อร,อ,ยอ,อร่อยมากอร่อยมากครับร้านานี้เวลกูดทำเนี้ยค่ะได้มาจากคุณต้องสั่งเลยแบบอันนถึงเต้นอะไรยัวอะไรไปก่อะคือก้องอะเตรียมสคริปต์มาเลยจากบ้านเพราะแบบไปเจอหน้าพี่อาไปสวัสดีครับผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับเพราะว่าแบบแม่ชอบมากเลยนี่ เซลฟี่กับพี่อ,อ้อว่าะฟังเพลงพี่อ,อ้อตั้งแต่เด็กเลยแงหงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอืมขอให้ตรงนี้หนึงนะมั้ยไหนๆก็ต้องเจอเองนมอ่อนสักหน่อยสักหน่อขึ้นยังไงนะครับจุดอ,อ่อนใช่ไหมครับจุดอ,อ่อนจุดอ่อนของฉันยอยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข่งแรนค์ให้ฉันแสดงที่เธอเท่าใจลาเอาใจเฮะแล้วยังมีฝาก MV ไหมคะที่จะออกวันไหนอะไรยังไงีอ๋อรอออฟฟิเชียลประกาศรอประกาศแล้ววันที่1 7นั่นเองครับผมก็ใช่แล้วครับฝากด้วยนะครับสำหรับ MV แรกที่ได้ทาแบบนอกค่ายด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีทีเซอร์ด้วย เราก็จะไปรอดูเหมือนกันว่ายังไม่เห็นเหมือนกันว่ามันจะออกเป็นยังไงแต่รับรอทุกคนยิ้มแก้มประยิบนอนเีเซเตรียมโอ่งเลยครับอ๋อคือต้องเตรียมโอ่งไว้เพราะว่าเราจะแบบมีความสุขมากขำดังต้องไปขำในโอ่งใช่แต่โอ่งอ่ะสามารถเข้าได้หลายคนเพราะก็มาดูหนังมาตอนเด็กเรื่องปอบคือแบบโอ่งหนึ่งสามารถเข้าไแบบสี่ห้าคนแล้วออกมาได้ก็ชวนเพื่อนเข้าไปขำกันในโอ่งได้ไหได้ครับผมเรา เราก็จะเตรียมอยู่ครับก็จะเตรียมที่บ้านก็มีแล้วคือเมื่อวานทำเป็นโปมังกรใช่จี๊ดๆน้ำตาลแต่ว่าสมมติดูบันดีดีว่าแบบใครเป็นใครเป็นแซ่ดเลอุ้ยเมนจริงๆเราเมนทุกคนเลยครับเพราะว่าทุกคนแบบเต้นเก่งมากๆร้องเก่งมากๆแก็แบบมีวงวงเด็กนี่คือบอกเลยว่าเปอร์ฟอร์แมนซ์นี่ดีเลิศแน่นอนครับเดี๋ยวใกล้จะเปิดตัวแล้วเหมือนกันคือผมฟังเพลงนี้มาประมาณแบบเป็นเดือนแล้วอะไหนไหนไหนอ่ะนั่นนั่น ไม่ไม่ถึงว่าคยุงกัดใช่แอบ,บ,บได้เห็นแล้วครับแอบได้เห็นแล้วทีนี้พี่นักการที่เต้นได้นะจ๊ะพูดจริงพี่นาการเต้นได้ก่อนกล้องอีกจริงครับเ<ล>รื่องความจริงเพราะพี่นักการแบบไปฝุนด้วยไงใช่ยังก็บอกโอ๊ยแบบนีโ้โอเคจำได้แล้วอย่างนี้เลยครับเาขาเขามีวงเด็กของเรามีวงผู้ย้ายแต่ว่าตอนเขาประกาศรายชื่อมาพี่โทรแบบพี่โทรบอกพี่โทรจะไปคอมเมนต์ จะแบบส่งไปหาแบบเพจเลยเห็นเด็กว่าเมื่อไหร่จะประกาศชื่อผมครับใช่ผมรออยู่เมื่อไหร่จะแบบเมื่อไหร่จะเปิดตัวาทนึงเกินชั่วโมงแล้วทำไมไม่อาลงาสักทีจริงครับอาจจะแบบตัวซีรี้ได้พี่เขียเย่าสมีนี่าไ้ข่าวว่ามีแฟนมีพี่คนน่เนี่ยมีเซ็ตเไม่มีมาสกนีมีที่พิเพิเศษคือไอ๋อเราเราพูดแล้วราพูดแล้วาพูดแล้วครับก็อันนี้จจะเป็น ไม่ใช่อาจจะคือการเป็นบัสกิ้งใช่ครับแราว่าต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราอาจจะแบบทุกคนเลยด้วยซ้ำก็ตืนเต้นครับก็จะทําให้เต็มที่ครับส่วนแฟนมิสเนี่ยก็เียะไรแน่นอนพิเศษพิเศษให้พี่ๆได้ชมแน่นอนครับผมคือพี่โฮเตรียมเพงญี่ปุ่นแล้วนะใช่โอ้ตะเก็นตะเกือดกะตงตะแอนอนตะเึงกะตึงเนอ้อเออเออลดระเอะมอนชัวร์เครับ ได้เลยครับก็ขออย่างแรกเลยครับขอฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ที่ไอชิเออีเวอร์ชันอนาคตนะครับแล้วก็ย้อนริเวอร์ชันใน YouTube c h annel ช่องมารีช annel นะครับครับผมแล้วก็เมจิกเลเวอร์นั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็มี YouTube อยู่นะครับอยู่ในตอนนี้นะครับก็อยู่ใน YouTube ช่องมารีช annel นะครับทุกคนก็สามารถไปดูได้นะครับแล้วก็ผลงานในอนาคตนะครับก็คือเขาชื่ออานุวัฒน์อานุวันเลเวอร์นั่นเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ ขอฝากผลงานในในอนาคตของพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็เราอสองคนก็แน,น่อนอนว่ามีอะไรให้ติดตามแน่นอนใช่แล้วครัก<ม>บก็ขอฝากพี่ดีทุกคนนะคะดูมันดีด้วยนะคะออรับงานรับรางวัลครั้งแ,แบบรกใช่ผลงานรับอันนี้คืออ,นนคอ,อันนี้คือรับแรกแล้นะครับจะมีรับสองด้วยแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณสักน่าจะประมาณสองถึงสามองถึงสามเดือนปีอ๋อเล่นน่าจะสองไปหนึ่งหนึ่งถึงสามเดือนแล้วกัน ผมยังไม่ชัวร์วันเท่าไหร่แต่เราไปถ่ายมาแล้วที่นั่นไงระยองเฮ้ยไม่ใช่เมืองคุณได้ใช่ไหมคุณได้ใช่ไหมคุณได้แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าร้อยเอ็ดเฮ้ยเจ้าแบบชูอ๋อขอนแก่นอันนี้ไม่อันนี้คือเป็นเป็นแบบแบบลองไงทดสอบว่าทดสอบว่ากล้องเนี่ยทำได้เลยเปล่า ไปเราไปอำเภอเมืองไหนนะครับขอนแกน่นเราไปอำเภอเมือ,องขอนแกน่นอำเภอเมือ,องขอนแก่นครับนี่ไปถ่ายมาแบบสรุปมากเลยเพราะว่าที่นั่นแบบบรรยากาศดีมากเราก็กับเราไปเดินเล่นไปด้วยใช่ไปแบบไปดูอาหารที่นี่อร่อยมากเลยครับพวแบบกข้าวจี่พวกนี้อร่อยมากแล้วก็แบบเป็นอาหารท้องถิ่นด้วยใช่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 ร้านปากอ้อไม่เกี่ยวพิ่งสปอยหมดี่อยากรู้หมดแล้วเนี่ยอะไครับ ไฟ์แแนนนกับๆคะยเอรับก็ขอฝากยูเดอร์มาด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้โลชั่นผิวปังๆแบบนี้ก็ซื้อยูเดอร์มาเลยนะครับผมครับก็สำหรับใครที่ผิวแห้งหรือว่าต้องการดูแลผิวแบบเป็นพิเศษนะครับก็แนะนำนะครับยูเดอร์มาตัวนี้ไปลองใช้กันด้นะครับยขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ